ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้ผงชูรสนะครับ วันนี้จะมาทำผัดกะเพราไก่สับ ไก่ที่ไม่ได้เอาเป็นไก่บดนะ เป็นไก่สับที่มีติดกระดูกด้วย อ่า ก่อนอื่นเปิดแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำเปล่า รอเดือดสักครู่ อ่า พอเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะโขลก พริกกับกระเทียม ลงไปผัดให้มันหอมก่อน มันไม่ฉุนครับ ไม่เหมือนใช้น้ำมันเนาะ น้ำมันมันจะฉุน ใส่พริกลงไปก่อนไม่ได้ ผัดไม่ไหวแน่ ถ้าใส่พริกก่อน แต่ผัดน้ำมันจะไม่ฉุน ผัดให้หอมสักครู่นึง อ่า พอหอมแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ไก่ลงไปผัด อ่า ล้างให้สะอาดก่อน ไก่สับ พอไก่สุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ แครอท กับมะเขือฝักยาวลงไปผัดเพิ่มสีสันนะ ให้ดูน่าอร่อย แล้วก็ เติมด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียว นิดนึง โอเค พอทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ ผมจะใส่ผงคั่วกลิ้งลงไปปิดท้ายนิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะนะครับ เบื่อความจำเจเนาะ ก็ใส่นิดนึง ได้กลิ่นคั่วกลิ้งด้วย แต่ความเป็นกะเพรายังอยู่นะครับ นะ ได้กลิ่นไอคั่วกลิ้งนิดนึง เติมได้หมด ใส่ให้ทั่วนิดนึง โอเค เรียบ เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายใส่กะเพราลงไปเลย กะเพรานี่ปลูกเองนะ ปลูกในกระถาง สะอาดปลอดภัย โอเค แล้วก็ ปิดแก๊สได้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ไก่สับผัดกะเพราเนาะ ใส่ผงคั่วกลิ้งไปนิดนึง ดูเนื้อไก่จะออกกลิ่นคั่วสีคั่วกลิ้งนิดนึงนะครับ โอเค เบื่อความจำเจเนาะ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ หอมมาก